โอเคครับ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขเมื่อเที่ยวนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวหน้าจอ CarPlay ที่ผมใช้นะครับ ที่ติดอยู่กับตัวแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับว่าการเชื่อมต่อต่างๆ การตั้งค่าต่างๆของมันเป็นยังไงนะครับ โดย เจ้าตัวจอ CarPlay ที่ผมใช้นะครับ อาจจะเป็น รุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับผม ที่จะเป็นแบบสามารถที่แยกจอออกจากตัว ด้ามตัวฐานของมันได้นะครับผม แล้วก็ที่ตัวฐานของเขานะครับ ก็จะเป็น มีหัวบอลอยู่ด้านหลังเนาะ เวลาที่ผมเอาไปติดกับที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์ครับ ผมก็จะผมก็จะใช้ขาจับ ตัวหัวบอลอันนี้นะครับผม แล้วก็ต่อสายไฟแบบนี้นะครับ เข้ากับตัว ระบบ ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยชุดที่เขาให้มาครับ ก็จะมีสายอีกแบบหนึ่งนะ พร้อมตัว แปลงนะครับ ที่จะต่อเข้ากับ ขั้วบวก หรือสาย เอ ซี ซี กับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับผม ทีนี้ในชุดเขาจะมี แบบที่เป็นสาย ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะต่อพ่วงเข้ากับตัวแบตโดยตรงนะ ก็ใช้สายแบบนี้ เสียบเข้ากับตัว ยู เอส บี ที่มีในรถได้นะครับผม อ่ะโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันที่ตัว อุปกรณ์ของเรานะครับ หน้าจอตัวนี้นะ ก็จะเป็น ขนาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองต่อกับ ระบบไฟให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โดยผมจะสมมุติว่าตัว power bank นะครับ เป็นเหมือน แหล่งจ่ายไฟเนาะ ก็คือ เป็นเหมือนเรา สตาร์ทรถอยู่นะครับผม แล้วผมก็จะต่อ หัวแบบนี้นะครับ เข้าด้วยกันนะ เดี๋ยวผมลองเข้ามาใกล้ๆก่อน เนี่ยนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย ที่รถผมก็จะมีสายแบบนี้อยู่อีกเส้นหนึ่งนะ ที่เป็นชุดคิดของเขาเนาะ โอเค อันนี้พอเสียบเข้าไปแล้วนะครับผม โดยตัวสายก็จะมีตัวล็อกมาให้ นะครับ ล็อกกันน้ำนะ เดี๋ยวผมดึงเข้ามาก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับผม เหมือนล็อกสายสองเส้นนี้เข้าด้วยกันนะ อ่ะ โอเคครับ ทีนี้อ่า อันเนี้ยมันก็จะเหมือนตัว ฐานที่ติดอยู่กับที่ตัวรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผม เวลาที่ผมสตาร์ท รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็คือจะมีไฟมาเลี้ยงรอที่เจ้าตัวฐานอันนี้ละ ผมก็แค่เสียบตัวนี้กลับเข้าไปนะครับผม แบบนี้เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับ ตัวนี้ผมทำมันหล่นนะ ก็จะมีเส้นอยู่ที่หน้าจอนิดหน่อยนะครับผม แต่ไม่ได้มีผลกับการใช้งานมากเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้เมื่อเครื่องโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาต่อตัว Apple CarPlay นะครับ อ่ะ อันนี้แสดงว่ามันกำลังเจอ เอ่อ มันสแกนหาบลูทูธเจอละ โอเคครับ ทีนี้ผมก็เข้ามาที่ตัวบลูทูธของโทรศัพท์ของผมนะ แล้วผมก็จะหาตัว เอ่อ อุปกรณ์ที่เป็น CarPlay นะ ในที่นี้ผมตั้งชื่อเจ้าตัวนี้ไว้เป็น เอ่อ เอ็กซ์ เอ ดี วี CarPlay นะครับผม ผมก็จะกด เอ่อ เชื่อมต่อด้านล่างนะครับ กดเชื่อมต่อที่ เอ็กซ์ เอ ดี วี CarPlay ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเชื่อมต่อสักครู่นะ อ่ะ ตอนนี้ขึ้นให้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ผมก็กดจับคู่เลยนะ แล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงรายชื่อนะครับผม นี่ก็รอดำเนินการคำขอจับคู่นะครับ โอเคครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาให้เชื่อมต่อ CarPlay นะครับ เป็น CarPlay นะ ผมก็กดเชื่อมต่อ เสร็จปั๊บ อ่ะ ทีนี้มาที่หน้าจอของเรานะครับ หน้าจอของเราเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว CarPlay แล้วนะ โดย เอ่อ ตัวหน้าจออันนี้นะครับ เอ่อ การทำงานของมันนะ มันไม่ได้มีระบบ จี พี เอส ในตัวนะครับ มันอาศัย เอ่อ จี พี เอส ของโทรศัพท์นะ ในการทำงาน หน้าจอนี้เพียงทำหน้าที่เป็นแค่หน้าจอที่ เอ่อ mirror ตัว iPhone ขึ้นไปนะครับ แต่เป็นระบบ CarPlay นะ ผมก็ เอ่อ เข้าไปที่ Google Map ได้นะครับผม โดยแอปที่จะรองรับเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับผม แต่โดยหลักๆอ่ะที่ผมใช้ก็จะเป็น Google Map นะครับ แผนที่นะ แล้วก็อย่างพวก Spotify อะไรเงี้ย ก็รองรับนะครับผม แล้วก็เพลงต่างๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเปิดตัว เอ่อ ที่ผมใช้หลักๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างพวก เอ่อ Google Map นะครับ โดย เอ่อ ตัว Google Map อ่ะ เราสามารถกดค้นหาได้จากมุมด้านบนตรงนี้เลยนะครับ กดค้นหา เอ่อ เราจะเลือกที่จะพิมพ์สถานที่ก็ได้นะครับผม อย่างสมมติว่าผมจะพิมพ์ เอ่อ ผมจะพิมพ์ว่า Route สิบสอง Coffee Shop นะครับ อ่ะ อันนี้มันก็ขึ้นมาละ ตัวเนี้ยมันก็จะดำเนินการหาเส้นทางให้นะครับผม อันนี้ผมก็กดเริ่มต้นมันก็จะนำทางให้ผมเลยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้แล้วสมมุติว่าเรามีแผนที่ที่เรา เอ่อค้นหาจาก มือถือแล้วมันสามารถขึ้นมาโชว์บนนี้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็จะทำการค้นหาจากมือถือนะ สมมุติว่าผมค้นหา ตัววัดวัดนันตารามเชียงคำพะเยานะครับ ผมก็กดเข้าไปนะ ทีนี้ พอผมกดที่เส้นทางนะครับ มันก็จะโชว์แบบนี้เนาะ ซึ่ง ในตัวเนี้ยในตัวจอ CarPlay นะครับ ก็จะโชว์เหมือนกันนะ พอผมกดเริ่มใน CarPlay ปุ๊บเนี่ยครับ ปุ่มด้านล่างนะจะมีปุ่มที่เขียนว่าเริ่มใน CarPlay นะครับผม ผมก็แตะตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็บนโทรศัพท์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการ เอ่อบอกเส้นทางต่างๆนะครับผม แต่ส่วน ในหน้าจอ CarPlay ครับ ก็จะเป็น การนำทางไปเลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับ ตัวหน้าจอ CarPlay เนี่ยยังสามารถ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถสั่งเล่นเพลงได้นะ เดี๋ยวผมจะลอง กดเล่นเพลงดูนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Apple Music นะครับ สมมติว่าเป็นหน้าจอเดียวกันนะ ผมก็ กดจากตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเสียงตรงโทรศัพท์ก็จะดังขึ้นนะครับ
รัก
อ๋อ อันนี้เสียงมันมาดังตรงนี้
ทุกครั้งที่
ตรงนี้ผมเซตไว้ให้มันเป็น เอ่อเสียงมาเล่นที่ CarPlay นะครับผม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเซต ให้มัน เอ่อเสียงมาออกที่ตัว iPhone เนาะ ทีนี้ผมลองกดปุ๊บ
ต้องได้ยินทน
นี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็สามารถ เลือกฟังได้นะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับ คลิปรีวิวเจ้าตัว CarPlay อันนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ วิดีโอนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับผม หากมีจุดไหนที่ผมพูดข้อมูลผิดพลาดไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ